คุณนรินทร์บอกว่ามันบั๊กแบบนี้แหละ
ปฐมไม่ไม่ใช่ เบคแฮม
โอ้ เสียงที่
ตึงซะด้วยตึง
นะเดี๋ยวไปจุดใต้ดินดีกว่า เก้าวิเหรอ เออ อย่า โอ้ ทำไมคนจุดโทเทมมันโดนตลอดวะ ไปแล้วจ้า โอ้โหถ้าโลกขนาดนี้กูโดนหนึ่งที หนึ่งเทือไปก่อน อ่ะมันบิงติดไง ไอ้นี่บิงติดนะ ไล่กูอยู่
ปันอยู่จ้า
<laughs> เสียเชิงเลย เฮ้ยไปไล่คนอื่นดี มาไล่ผมทำไมอ่ะ กูจะจุดโทเทป น่าจะไม่เอาแล้วนะ สวยเจอ
เอาผม
เนี่ย
เอาผม
เอาเจอมาเล่นดีดีจริงๆเหรอ
เอา
<laughs> เออจุดโทเทปไม่อยู่อยู่บ้านใต้ดินเล่นอยู่ไหนอะ โรงเรียนป่ะ เดี๋ยวจะไปรอช่วยรอช่วย
เอาไม่ไล่
มามามาบ้านใต้ดินได้นะมาบูนได้
ไปบูนไปบูน
เดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวเต็มถังเลย อยู่ไหนอะ รออยู่รออยู่
แล้วครับมาแล้วครับ
ข้างล่างมีด้วย เครื่องนะปั่นข้างล่างก็ได้ ไอเนิร์สตัวนี้โดนเดี๋ยวบอกเลย เฮ้ยมันมาใต้ดินเหรอ เฮ้ยมามามาบ้านใต้ดินตีตีตีมั่วตีมั่ว ตีหม้อนะไอ้นี่ ไอเราก็ ตีหม้อมาซะด้วย
อ่าพังบูนพังบูน
ร่างกูไปจุดบันใหญ่ เฮ้ยใครปั่นตรงเนี้ย มานะจะระวังนะ ใส่เซ็ตเออมันบิงบิงผ่านเหรอ แล้วใครแกะโทเทมวะ โทเทมกู ใครแกะฮะ ใครมันเป็นคนแกะใครบังอาจแกะโทเทมใต้ดิน ไอ้ มือมึงนี่นะมือบอลจริงๆ ไอเด็กมือบอลคนไหนวะ มันไปแกะโทเทมใต้ดินเนี่ย เนิร์ดมันงอมแล้วมั้ง มัมมัม เอา ไปเซเว่นนานเกินคุณโรส คิดถึงเลยโอ้ ไปนานขนาดนั้นอ่ะ ไปนานขนาดนั้นก็คิดถึงแย่เลยเด็ก ปั่นไฟดีกว่า จะล้มในบูนได้นะ มีไม้ปะถ้ามีไม้ล้มไม้นะ
ไปล่างไปล่าง เอ้า
ไป
อะไรเนี่ย
คมคม ไป บอท <laughs> ไอ้มันมันมันเอากูแน่ บิ๊กไปไหนอ่ะ
โอ้
น่าจะพังบูนนะ ปะ
เห็น ไม่พังไม่พัง
เอ้ามันไปไหนของมันอ่ะ
เป้าหมายชัดเจน
โอ้ช่วยไม่ได้แล้วรอบเนี้ยไกลจัดอ่ะ เฮ้ยมีคนวิ่งอยู่คนล่ออยู่เป็นไม้ปะทานไปไม้ทานไปไม้ดิ หานเอาไม้หานเอาไม้มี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 อยู่ตรงไอ้ข้ากันนั่นอ่ะ
ไม่มีว่ะ ไม่
ไอ้ค่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะฝั่งคอนเทนเนอร์อีกฝั่งอ่ะเจน
ไม่ทันละ
โอ้โห ไม่เป็นไร phase แรก phase แรก ยาฮู ยาฮู แล้วตัวนี้มันน่าจะไม่ช่ำเนี่ย sorry ครับที่บอกว่าไม่ช่ำ <laughs> ผมเห็นเลยแล้ว ผมวิ่งแบบไร้ทิศทาง ไร้ทิศทาง ยากที่จะหยั่งถึงน้อง เอ้ย ใครวิ่งไปบูนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ถูก
กำลังวิ่งไป ปั่นข้างล่างได้ปะมีมันเครื่องมันยังไม่ได้ปั่นใช่ไหม เอาไปเอาไป
ใช่
มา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  รีก่อนฮิวกันก่อนเดี๋ยวฮิวไว้ก่อน
คันแก้ม
เนื้อตัวนี้โดนพังอ่ะบอกเลย มันบิงลงมาแน่จะระวังนะ นี่ไง
มาเลย
นี่ไงบอกแล้ว
มันเดินลงมาเลย
<laughs> มันไม่บิงแต่มันเดินเฮ้ยซะ <laughs> ไปแล้วกูไปแล้ว
โอ้
ไปแล้ว เฮ้ยโอ้ก็สเต็ปแอบอยู่ในนี้หน่อย โอ้ ทำทรงจะนั่งแอบอยู่ในวอยไง มันตีเข้ามา <laughs> ยันบอสฉันมาแล้ว <laughs> ใหญ่บอสหรือเปล่า ไปนานเกินทุรส ไปนานแบบนี้แบบ ไปนานแบบนี้ก็คิดถึงแย่นะ คิดถึงคนดูที่น่ารักนะ อย่าติดอะไรที่แย่ๆไปได้ปะ <laughs> ติดอะไรอ่ะ เอาเฮ้ยไม่มีใครช่วยกูเลย ไอ้ละลบแล้วล่ะ ฮิวเลยนะ อยู่ในบูนมันฮิวไว้ ไอ้บล็อกได้นะเนี่ย หลุดนะ บล็อกมันบล็อกมันบล็อกมัน บล็อกนอนเลยบล็อกนอนเลย แล้วกูซวยไงคนซวยกูคนซวยโอเค ไอ้เดินเดินไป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  ลุกเลยโอ้ยไม่จริง แล้วแล้วแม่งไม่มีแทงหลังเลยนะ ทำอะไรของกู อย่า คำผวนคำผงคำผวนอุบาทอุบาทอ่ะ ทำไมมันไม่มันไม่ขึ้นในเนี่ยแต่มันขึ้นใน Streamlabs อะแชทไม่ขึ้นอะ แชทไม่ขึ้นนะ รถ แชทมันรออันนี้หรือเปล่า เล่นน้อยคอยนานเอ้ยเอามึงไป คิวกูก่อนกูตายเลยคิวก่อน แชทแชทมันมันไม่ขึ้นนะคุณคุณโรสใช้คำแบบไม่สุภาพหรือเปล่า <laughs> ไม่สุภาพนะ มันที่มันอาจจะกองคำนะ
ไปเครื่อง
ไปเลยจ้ะมีอาดีอ่ะ อ้าว ชิบหายแล้วกู อ้าวเราไปเจอเจอได้ไง อยู่ไหนอ่ะ เจนอยู่ไหนอ่ะบ้านฟ้าเหรอ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่
ตรงนี้มีไม้นะ
รถพยาบาล
สวย ประตูอยู่ไหนวะกูยังไม่รู้เหมือนกันเลย <laughs> ที่หายละ อ๋อประตูอยู่ตรงนั้นไง เดี๋ยวกูรอให้
คนเปิดประตูข้างบนเห็นละ
รอให้รอให้การบูนนะ เดี๋ยวกูแตะเดี๋ยวกูแตะติดบอลโล่ติดบอลโล่ โอ้โหชิปละ เดี๋ยวต้องบล็อกกู สวย เฮ้ยใครก็ได้บล็อกดิ ไม่อย่า
จบจ้า
ไม่
จบจ้า
ไม่มีนะพิมพ์น่ารักทุกคำใช่อ่ะแล้วทำไมผมเห็นมันขึ้นคำว่าอะไรอ่ะ <laughs> ทำไมผมดูหลังหลังบ้านของ Streamlabs แล้วมันขึ้นอ่ะ หรือว่า หรือว่ามันหลอนไปเองอ่ะ Streamlabs ผมมันหลอนเหรอ stream chat bot อ๋อมี Nurse Call โอ้ยนั่นแม่ง ไม่ประกบไม่ประกบหน้าเลยอะ
ไม่แซนด์วิชนะ
How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?